ก็ขอกล่าวสวัสดีชาว channel Adiphat Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษของวันจันทร์ครับ เป็นคลิปสอนนะ เป็นความรู้ นี่คือคลิปวิธีที่ว่าวิธีผมจะสอนวิธีย้ายการ extract ไฟล์ของ Friday Night Funkin' ไปที่ Drive D เพราะว่าตอนที่เวลาลง mod อ่ะ หลายคนเวลาสอนลง mod เขาจะบอกว่า เนี่ยคุณต้องลงไปที่ Drive C ก่อนนะ แล้วก็แตกไฟล์เล่น คือความจริงแล้วอ่ะ ผมเพิ่งลองตอนเที่ยงนี้ครับท่านผู้ชมว่า ถ้าเราไปแตกที่ไดรฟ์ D มันจะเป็นยังไง ซึ่งก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีที่ว่าจะย้ายจากไดรฟ์ C ไปไดรฟ์ D ด้วย แล้วก็สอนวิธีแตกไฟล์ในไดรฟ์ D นะครับผม ก่อนอื่นเราเปิด Google Chrome ขึ้นมาเลยครับ ไปที่ Google เรา search mod Friday Night ที่เราต้องการครับผม สมมุติผมจะเลือกเป็นวิตตี้ของอันนี้ครับของวิตตี้ที่เรียกได้ว่า เป็นแบบ B size อ่ะ เป็น B size โอเค เนี่ยฮะ อ๋อ โดนลบไปแล้ว กรรม งั้น เป็น mod อื่นแล้วกัน สมมุติว่าผมเอาเป็น ใครดีวะ ใครวะ สมมติว่าผมเอาเป็น Neo g a c e O แล้วกัน ทีนี้เราก็ไป ก็ดาวน์โหลดเหมือนปกติครับ แต่ว่า พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะมาอยู่ในช่องดาวน์โหลดของเราใช่ไหม แล้วพอจากนั้นอ่ะจะเป็นประเด็นครับท่านผู้ชม เนี่ย พอคุณดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว พื้นที่ตรงไดรฟ์ C ของคุณ ถ้าคุณไปที่คำว่า This PC พื้นที่มันก็จะลดลงนะครับ ก็คือพื้นที่ของไดรฟ์ C นั่นแหละ แต่ว่าเวลาแตกไฟล์อ่ะให้ไปแตกที่ไดรฟ์ D อันนี้คือสอนสำหรับแตกไดรฟ์ D นะ เดี๋ยวผมก็จะสอนย้ายจากไดรฟ์ C ไปไดรฟ์ D ด้วย เพื่อลดพื้นที่ที่ของไดรฟ์ C ครับผม เพื่อทำให้พื้นที่ไดรฟ์ C มันกว้างขึ้น หลายคนจะบ่นก็แบบ เฮ้ยทำไมพี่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 ผมโหลดไฟล์ไหนจนเครื่องไดรฟ์ C ผมจะเต็มแล้วพี่ทำไงดีอ่ะ มีสองวิธีครับหนึ่งเคลียร์ขยะกับสองย้ายไปที่ไฟล์อื่น ซึ่งเดี๋ยวจะสอนแตกไฟล์ก่อน อันนี้ครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ เรามาตรงนี้ครับ มาที่ This PC เราก็ไปที่ Drive D นะครับผม ซึ่งสังเกตว่าผมย้ายไปแล้วสอง mod นะฮะ คือผมที่จริงตอนแรกลงที่ Drive C แล้วผมก็ย้ายมาตรงนี้ แต่ถ้าเป็น Friday Night Fever นี่ผมลง Drive D เลย แล้วคุณก็กดที่ This PC อีกรอบ สร้างหน้าต่างใหม่ขึ้นมา อ่ะ แล้วทีนี้คุณก็ไปที่ดาวน์โหลด คุณสังเกตคำว่านี้ไหมครับ เนี่ยฮะ สังเกตคำว่า นี่ฮะ เนี่ยนะ เนี่ยฮะคำว่ากาเซโอนิโอตรงนี้นะฮะหรือว่า mod ที่คุณดาวน์โหลดเอาไว้ คุณก็มาตรงนี้ครับ move มาที่ตรงนี้ แล้วคุณก็กด continue ในที่นี้ mod ของคุณก็จะถูกย้ายไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังคงอยู่ในดาวน์โหลดอยู่นะ นั่นแหละ จากนั้นครับคุณก็ทำการแตกไฟล์ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าสามารถเล่นตามปกติได้หรือไม่ นะครับ นี่ฮะ สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะ โอเค อันนั้นเป็นแค่การแตกไฟล์ไปที่ไดรฟ์ D ฮะ แต่ว่าในดาวน์โหลดก็ยังอยู่นะ ต่อมาครับคือวิธีการย้ายไฟล์จากไดรฟ์ C มาที่ไดรฟ์ D ครับผม เพราะว่าหลายคนอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ยพี่ไดรฟ์ C ผมจะเต็มแล้วทำไงดี ย้ายเลยครับผม ถ้าคุณมีไฟล์ไหนที่ยังไม่เต็มอย่างเช่นไดรฟ์ D หรือไดรฟ์ E ย้ายมาครับ มันจะทำให้พื้นที่ของคุณอะ ลดลงไปได้บ้างครับผม เดี๋ยวผมจะสอนนะ คือแบบย้ายมาแล้วคุณก็ต้องไปลบของไดรฟ์ C ออกนะครับผม มันก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่กับไดรฟ์ C ได้ แล้ว mod ก็ยังคงเล่นได้เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้ ก่อนอื่นเลย เอาของที่เป็นไฟล์อันนี้ออกมาก่อน ไฟล์ตรงนี้จะเป็นไฟล์ข้อมูลนะครับ ก็ย้ายมาได้เลย ก็รอมันโหลดเนาะ ย้ายข้อมูลมา อ้าว ผิดอัน ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมสาธิตเป็น Starlight Mayhem แล้วก็ย้ายมา ย้าย Starlight Mayhem มาตรงนี้ รอโหลดไฟล์ แล้วก็ไปหาหนังสือมาครับ หาหนังสือเราก็เอาหนังสือมาไว้ตรงนี้ กด continue ได้เลย ไม่ต้องกลัว จากนั้นเราก็กดคำว่า Starlight Mayhem ที่เป็นหนังสือ กดลบครับ เพราะว่าไฟล์ไปอยู่ที่ในเดี๋ยวนี้แล้วไง ต่อมาแล้วก็ไปลบไฟล์ในไดรฟ์ C ออกครับ กด delete เลย แล้วก็ สังเกตนะฮะว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวลากไปก่อน คำว่า Starlight Mayhem เนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้ คุณก็ ลบทิ้งไปก่อน จากนั้นมาที่ตรงนี้ครับผม มาที่ แฟ้มอีกรอบ แล้วเราไปที่ไดรฟ์อันนี้ครับผม ไปที่ไฟล์ที่เราแตกไฟล์เอาไว้ตั้งแต่แรกครับ กดที่ bin แล้วก็กดที่ mod ได้เลยครับผม ทีนี้เราก็สามารถเล่นได้แล้วในแบบที่เป็นเวอร์ชันไดรฟ์ C เฮ้ย ในแบบเวอร์ชันไดรฟ์ D ดิ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าคะแนนจะหายหรือไม่ ดูนะ เนี่ยฮะ คะแนนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้หาย นี่ฮะก็คือคลิปวิธีการย้ายไฟล์ Friday Night Funkin' จากได C มายังได D และสอนลง mod จาก mod ที่เคยลงในได C มาเป็นได D นะครับ ก็คลิปนี้ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคลับอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับคนที่พื้นที่ได C กำลังจะเต็มแล้วนะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเทคนิคดีๆที่ผมเอามาแชร์ให้กับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ กับรายการที่มีสาระที่อาจจะมาในบางวันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย